สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SaMeHo Tv สำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม ROX กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็มีหลายๆคนนะครับถามผมเข้ามากันเยอะนะครับ เรื่องการขายไอเทมในตลาดกลางนะครับว่าขายอะไรดีนะครับ ช่วงนี้ขายยังไงให้ออกนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการขายของแล้วกันนะครับ ว่าขายอะไรบ้างนะครับอ่าที่เราจะได้เพชรชมพูมาใช้นะครับ ต่อสัปดาห์ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเล่นอยู่เซิร์ฟ เนเมซิสนะครับ เป็นเซิร์ฟที่อยู่ในตระกูลวอลไคลี่นะครับ ยอดขายที่ทำได้ต่อสัปดาห์ก็ประมาณล้านห้านะครับล้านห้าต่อสัปดาห์นะครับ ผมจะคาไว้ที่ล้านห้านะครับ ก็ส่วนที่เหลือก็จะยังไม่รับนะครับ เพราะว่าภาษีมันแพง แล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยถามผมก็มาว่าผมเนี่ยใช้โปรแกรมอะไรเล่นนะครับ โปรแกรมจำลองอะไรเล่น รู้สึกว่ามันลื่นจังเลยหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าการตั้งค่าเนี่ยตั้งยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ก็จะมาตอบคำถามนี้ด้วยเลยละกันนะครับสำหรับโปรแกรมที่ผมใช้เล่นเกม Ragnarok X นะครับ ก็คือโปรแกรม Nox Player นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีคนถามนะครับว่า Nox Player เนี่ยโหลดยังไงนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Nox Player นะครับ N O X แล้วก็ P L A Y E R นะครับ แบบนี้นะครับ อ่า search เข้าไปนะครับ แล้วก็กดลิงก์แรกเลยนะครับ อ่า ก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับ เป็นเว็บไซต์ของ Big Nox นะครับ ก็จะมี สอง เวอร์ชันให้โหลดนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันแบบธรรมดานะครับ สามารถโหลดได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะเป็นเวอร์ชันพิเศษนะครับ เป็นเวอร์ชันของ Ragnarok X เลยนะครับ อันนี้เขาก็จะปรับแต่งมาให้ดีพอสมควรแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องปรับแต่งอะไรมากนะครับ ถ้าโหลดอันนี้ ก็แค่คลิกไปนะครับปึ๊บแค่นี้นะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดไฟล์แล้วก็ติดตั้งนะครับ จากนั้นก็เล่นได้เลยนะครับ ง่ายๆเลย ใครสนใจดาวน์โหลดก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ที่ลิงก์ด้านล่างเนี่ยก็จะมีกิจกรรมใหม่ด้วยนะครับของ Nox Player นะครับ ก็คือกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆกดลิงก์ด้านล่างเนี่ยก็จะมาโผล่ที่หน้านี้ด้วยนะครับ เป็นลิงก์กิจกรรมนะครับ อ่า ในหน้านี้ก็จะมีตัว ROX รุ่นพิเศษให้โหลดเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมลุ้นของฟรีด้วยนะครับ อ่า แบบนี้นะครับวิธีร่วมกิจกรรมนะครับ เขาจะเขียนบอกอยู่ข้างล่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปทำกันดูนะครับ กลับมาที่ Nox Player นะครับ แล้วเราก็กดที่ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มขวาล่างนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า แล้วกดที่ศูนย์แอปนะครับ จากนั้นก็กดคำว่าโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็มาที่ชุดของขวัญสุดพิเศษนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดรับชุดของขวัญนะครับ ปึ๊บจากนั้นก็จะมีการให้เลือกอีเมลนะครับ ที่เราเล่นนะครับ เราก็เลือกอีเมลที่เราเล่นนะครับ อ่า ก็จะมีการสุ่มนะครับ มันจะมีรหัสไอเทมอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดคัดลอกนะครับ แล้วก็ไปใส่ในหน้าของตัวเกมนะครับ พอเราได้รหัสมาแล้วนะครับ ให้เรากดที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ อ่า กดตั้งค่านะครับ แล้วเราก็เลือกที่หน้านี้ครับ หน้าพื้นฐานนะครับ แล้วก็เลือกที่รับแพ็คนะครับ ตรงนี้นะครับ กดปุ๊บ แล้วเราก็ใส่โค้ดที่เราได้มานะครับ อ่า ก็เป็นการรับไอเทมนะครับโดยโค้ดไอเทมนะครับก็จะมีอยู่ สาม แบบด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นแบบแรกนะครับ เป็นแพ็คไอเทมนะครับ ก็จะมีเหรียญสองเหรียญนะครับ แล้วก็ ไอตัวกล่องสุ่มตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็แพ็คที่สองเนี่ยก็จะเป็นเบ็ดตกปลาฟรีนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นกล่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อ่า เป็น Basic Selection Pack นะครับ แล้วก็แบบที่สามเนี่ยก็คือไม่ได้รับรางวัลนะครับ อ่า เพื่อนๆก็ไปลองสุ่มกันเล่นๆดูได้นะครับ กิจกรรมนี้ก็มีตั้งแต่วันที่ เก้า เดือน เก้า นะครับ ถึงวันที่ สิบหก เดือน เก้า นั่นเองนะครับ สำหรับจุดเด่นของโปรแกรมนี้นะครับ ก็คืออย่างแรกเลยนะครับ เป็นการเล่นได้อย่างเต็มจอนะครับ อ่า ด้วยภาพที่ไหลลื่นนะครับ นี่นะครับ ภาพค่อนข้าง smooth นะครับ สามารถเล่นได้อย่างเต็มจอนะครับ เหมือนกับเกม พี ซี เลย แล้วเราก็สามารถใช้ตัว multi นะครับ หรือว่าตัวเพิ่มการจำลองได้นะครับ อ่า เราสามารถจำลองเล่นหลายจอได้ด้วยนะครับ ด้วยโปรแกรมนี้ วิธีนะครับ เราก็เข้ามาที่ตัวจัดการนะครับ ตามชื่อนี้เลยนะครับ แล้วเราก็กดคำว่าเพิ่มเครื่องจำลองนะครับ แล้วเราก็เลือกเวอร์ชันนะครับ ที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า ทีนี้ก็จะมี Nox Player ตัวใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ อีกตัวหนึ่งก็ง่ายๆเลย เราสามารถเล่นได้หลายหน้าจอนะครับ ขึ้นอยู่กับสเปคคอมของเพื่อนๆเลยนะครับ สำหรับโปรแกรม Nox นะครับ ก็จะมีการรองรับ frame rate หนึ่งร้อยยี่สิบ ด้วยนะครับ ทำให้ภาพลื่นไหลมากๆ แล้วก็สามารถตั้งค่ารุ่นมือถือได้นะครับ ว่าเราจะเอารุ่นไหนนะครับ ชอบรุ่นไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ โดยสเปคก็จะเป็นแบบเดียวกับมือถือที่เราเลือกเลยนะครับ นี่นะครับ เลือกรุ่นต่างๆได้ แต่จากที่ผมลองมานะครับ ก็ตัว Nox ที่เป็นแบบเวอร์ชั่นพิเศษนะครับ อ่า เวอร์ชั่นสำหรับ ROX เลยเนี่ย ก็จะลื่นสุดนะครับ จากที่ลองมา ใครที่อยากลองโปรแกรม Nox Player เนี่ย ก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวจะแปะทั้งลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็ลิงก์กิจกรรมไว้ให้เลยนะครับ โอเค มาเข้าสู่เนื้อหากันต่อนะครับ เนื้อหาเนี่ยก็คือเรื่องของการขายของไงให้ออกนะครับ โอเค มีหลายๆคนอยากให้ผมแนะนำนะครับว่าขายอะไรดีในช่วงนี้นะครับ ก็สำหรับไอเทมที่ผมจะแนะนำนะครับ อ่า เราจะมาดูในส่วนของแร่กันก่อนเลยละกันนะครับ มีอะไรที่ขายออกบ้างนะครับ ก็สำหรับแร่นะครับ ก็จะมีแร่อัปเกรดเลเวลหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้เนี่ยสามารถขายได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะอ้างอิงจากตลาดกลางของเซิร์ฟวอลไคลี่นะครับ โอเค มัสเบเลียมเลเวลหนึ่งเนี่ยก็สามารถขายได้นะครับ ช่วงนี้ขายได้ สองตัวนี้ขายได้นะครับ ทองก็ขายได้บ้างนะครับ แต่ว่าออกช้า อ่า โคออเนี่ยขายได้ค่อนข้างแน่นอนนะครับ ขายได้เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ออกไวด้วยนะครับ ต่อมาเป็นโอริเลเวลหนึ่งนะครับ ขายออกนะครับ บาเดียมนะครับ บาเดียมเลเวลหนึ่งเนี่ยก็ขายออกนะครับ แล้วก็อีลูเลเวลหนึ่งนะครับ ขายออกแน่นอนนะครับ อันนี้ แต่ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ อ่า ต่อมาเป็นอัปเกรดเมทัลเลเวลสองนะครับ อันนี้ขายได้แน่นอนครับ มัสเซเลียมเลเวลสองเนี่ยขายยากมากๆครับ แนะนำให้ย่อยเป็นเลเวลหนึ่งนะครับ ส่วนทองก็เช่นกันนะครับ ทองสองก็ขายไม่ค่อยได้นะครับ อ่า โคออเลเวลสองเนี่ยผมแนะนำให้ย่อยเป็นเลเวลหนึ่งนะครับ ขายออกไวกว่าแน่นอน เลเวลสองจะขายไม่ค่อยได้นะครับ ขายยากมาก แล้วก็โอริเลเวลสองนะครับ อันนี้แนะนำให้ย่อยเป็นเลเวลหนึ่งขายนะครับ ง่ายกว่า ออกไวกว่านะครับ แล้วก็บาเดียมด้วยนะครับ บาเดียมอีลูด้วยนะครับ สามชิ้นนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม อันนี้นะครับ แนะนำให้ย่อยเป็นเลเวลหนึ่ง อัปเกรดเมทัลเลเวลสามเนี่ย อันนี้ถ้าอยากจะได้เงินไวแนะนำย่อยเป็นเลเวลสองนะครับ ขายได้ผมขายประจำนะครับ ส่วนมัสเปเรียมเลเวลสามเนี่ย ผมแนะนำให้ย่อยเป็นเลเวลหนึ่งหรือว่าผสมเป็นเลเวลสี่นะครับ จะขายออกนะครับ เลเวลสี่ขายได้นะครับ อันนี้ อ่า โคออเลเวลสามเนี่ยก็ย่อยเป็นเลเวลหนึ่งนะครับ โอลิอีลูแล้วก็บาเดียมนะครับ เลเวลสามให้ย่อยเป็นเลเวลหนึ่งขายนะครับ ขายออกแน่นอน ส่วนหินอัปเกรดนะครับ อันนี้เลเวลสี่แนะนำให้ย่อยเหลือเลเวลสองนะครับ มัสเวเลียมอันนี้ไม่ต้องย่อยนะครับ ขายได้เลยเลเวลสี่ ต่อมาเป็นหน้าเก็บเกี่ยวนะครับ อ่า เก็บเกี่ยวเนี่ย ถ้าจะให้แนะนำนะครับ ใครที่กำลังเก็บเกี่ยวอยู่ ผมแนะนำให้ไปเก็บเกี่ยวพวกแบบนี้นะครับ ที่มันขาดตลาดนะครับ ถึงราคามันจะสู้เก็บเกี่ยวเจ็ดหรืออะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ย ขายออกอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจนะ เพราะว่าเรื่องเก็บเกี่ยวเนี่ยผมไม่ค่อยได้ทำนะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วย ส่วนใหญ่นะครับก็จะมีที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นพวกนี้นะครับ อ่า ดอกไม้สำหรับออฟพอนเทล่านะครับ ขายได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ดอกไม้สำหรับออฟพายอนนะครับ อ่า สองอย่างแค่นั้นนะครับ ต่อมาเรื่องตกปลานะครับ เรื่องตกปลาอันนี้ ตัวที่ขายออกง่ายๆเนี่ยก็จะมีตัวหอยตัวนี้นะครับ หอย อ่า หินตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะขายออกได้บ้างนะครับ เล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แล้วก็จะอีกทีนึงเลยเนี่ย ขายง่ายๆอีกทีนึงเลยก็จะเป็นพวกปลาทอง เป็นปูนะครับ แล้วก็ เป็นปลาตัวเขียวๆตัวนี้นะครับ ก็จะขายได้ยากกว่านะครับ แต่ว่ามันก็มีราคาที่สูงกว่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็พวกหอยไข่มุกนะครับ แล้วก็ปลานะครับ สามตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ขายได้ง่ายเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกทีนึงเลยเนี่ยก็จะเป็นพวกตัวนี้นะครับ อ่า หอยตัวนี้สำหรับอัปเกรดอาวุธนะครับ ก็จะขายง่าย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เรื่องปลาผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ตก ต่อมานะครับ ก็จะเป็นของอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นเหรียญตัวนี้นะครับ ขายได้อย่างแน่นอนนะครับ อ่า มีตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็ฟันของมูลไลท์นะครับ อันนี้ขายได้แน่นอน ต่อมาก็จะเป็นเหรียญตกปลานะครับ พวกเหรียญตกปลา เหรียญแมวนะครับ พวกเหรียญต่างๆ ขายได้แน่นอนนะครับ ยกเว้นเหรียญสีเขียวนะครับ เหรียญสีเขียวขายไม่ได้นะครับ อ่า ก็จะมีแค่นี้นะครับ มีให้ดูแค่นี้เพราะว่ามันสุดรายการแล้วนะครับ อื่นๆเลยก็จะเป็นพวกเหรียญวอลไคลี่นะครับ เหรียญมินิบอสอะไรแบบนี้นะครับ จริงๆขายแค่นี้ก็หนึ่งวันเนี่ยได้ประมาณ สองแสน ถึง สามแสน แล้วนะครับ ไม่รวมพวกการ์ดหรืออะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็พวกวัตถุดิบพัฒนาอาวุธเงานะครับ อ่า อย่างเช่นพวกหินจิตเงามืดอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่รีบทำเนี่ยก็ขายได้นะครับ ใครทำเลเวลสี่ไปแล้วเนี่ย อาวุธเงาเลเวลสี่ไปแล้วก็สามารถขายได้นะครับ เพราะว่าเลเวลห้าก็อาจจะอีกยาวไกลเลยนะครับ ก็ขายไปก่อนได้ ใครที่รีบใช้เงินนะครับ แล้วก็พวกเลเวลหนึ่งนะครับ อ่า อาวุธเงาเนี่ย พวกเศษอาวุธเงาเลเวลหนึ่งต่างๆนะครับ ตามสายอาชีพนะครับ ขายได้นะครับ อาหารนะครับ อ่า อาหารก็ขายได้นะครับ แต่ว่าแนะนำเป็นอาหารที่มันไม่ค่อยมีแจกนะครับ หรือว่าเรากดไปดูว่ามันมี จำนวนเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ พยายามดูจำนวนเป็นหลักนะครับ ถ้าจำนวนมีเยอะเนี่ยก็ไม่ต้องทำมาขายนะครับ แต่ถ้าจำนวนมีน้อยเนี่ยขายดีมากๆแน่นอนครับ โดยเฉพาะอันที่มันมีคนขอซื้อนะครับ นี่บวก Final เอส พี ดี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับ ราคาแพงมากนะครับ ก็ไปทำกันได้นะครับ อาหารก็เป็นอีก life skill หนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ทำนะครับ อันนี้ใครที่ไม่มีลู่ทางในการหาเงินเนี่ย ตัว life skill พวกนี้ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามีคนทำน้อยมากๆเลย ขายง่ายกว่าพวกแร่เก็บเกี่ยวแล้วก็ตกปลาด้วยซ้ำนะครับ พวกอาหารคนทำน้อยมากเนี่ยยิ่งเป็นพวกเลเวลหลังๆเนี่ยยิ่งราคาแพงเลยนะครับ แล้วก็จำนวนน้อยมากๆเลยอันเนี้ย แล้วก็พวกของที่เอาไว้แลกดันร้อยชั้นพวกนี้นะครับ อ่า พวก Endless Tower พวกนี้นะครับ จริงๆมันก็ไม่ใช่ร้อยชั้นนะครับ แต่ว่าก็เรียกติดปากว่าร้อยชั้นนะครับ มันคือ Endless Tower นะครับ อ่า พวกนี้ก็สามารถขายได้เกือบจะทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าไหนขายไม่ออกหรืออะไรยังไงเนี่ย เพื่อนๆก็ไปแลกมาใช้กันได้นะครับ มันก็จะเป็นพวกการ์ดบ้างนะครับ เป็น อ่า แลกพวก Enchant Refine อะไรพวกนี้นะครับ อัปเกรดนะครับ ก็ช่วยทุ่นเงินไปได้เยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดทำตามที่ผมบอกเนี่ย น่าจะการันตีได้เลยนะครับ ว่ายอดขายนะครับสำหรับ อ่า เซิร์ฟ Valkyrie นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านนะครับ ต่อสัปดาห์ เพราะว่าผมเคยทำเนี่ย ผมสามารถเก็บซื้อการ์ดนางเงือกได้ สอง ใบเลยนะครับ ใน หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ก็ประมาณล้านห้านะครับ อ่า เนี่ยครับ ตามนี้เลย คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยตรงไหนเนี่ย หรือว่าอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ต้องการดูคลิปใหม่ๆ หรือคลิปอื่นๆเนี่ย ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ